ชีวิตชายโสดอย่างผม ดูดีมีสไตล์ เรียบง่ายแต่คลาสสิก มีอิสระและสีสัน เว้นแต่ว่า
ชิบหาย
ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะเซ่ รับ เนี่ยเจนน้องสาวผมไม่รู้ทำไมมันชอบทำตัวเหมือนแม่ตั้งแต่เด็กแล้ว
มึงเรียนยังไงเนี่ยไอ้ชัด ภาษาอังกฤษมึงยังศูนย์อีก มึงเป็นลูกครึ่งนะ
สะสมเกรดศูนย์เหรอพี่ชัด
เนี่ยเนียนตามแม่มันเลย พอโตมาก็จู้จี้ขี้บ่นไปซะทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องกิน
พี่ชัดทำไมไม่เทก๋วยเตี๋ยวใส่ถ้วยอะ
เกือบร้อง
ถ้าแค่เรื่องกินยังชุยๆแบบเนี้ยชีวิตพี่ชัดก็จะชุยๆแบบนี้ไปตลอดแหละ
ขอโทษครับแม่ครับ
เรื่องฉี่มันก็ไม่เว้น
ฉี่เสร็จทำไมไม่เอาฝาลงคือน้องไม่อยากเอามือมาจับฉี่ของพี่ชัด
มันไม่โดนจับแค่ที่จับฝานี้จะไม่ได้ฉี่รอบฝาจะไม่ได้แบบว่าฉี่รอบฝาอย่างนี้นี่ใช่ไหม
โอ้ย
ถึงเวลาที่ผมต้องทำให้มันรู้แล้วว่า ผมเป็นพี่ นี่ไงเจอจุดอ่อนของมันแล้ว ฮัลโหลแม่ไอเจนอะ
เห็นมันยิ้มยิ้มอันเนี้ยมันแรดมากรู้เปล่า มันมีแฟนแล้วแม่เป็นคนญี่ปุ่นด้วย
แม่จะห้ามให้มันคบกันใช่ปะ
ผมเนี่ยทำให้เจนเลิกกับคุณได้จริงๆนะ
พี่ชัดมีสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่ให้น้องแต่งงาน
ก็ทำไมอ่ะก็ไม่ได้แต่ง
พี่ชัดไม่มีสิทธิ์
ค่าสินสอด10 ล้าน ระวังจะจบไม่สวยนะคุณ
จบมันก็คือจบครับมันไม่เกี่ยวว่าสวยหรือไม่สวยนะฮะ
นี่คุณฟังผมพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย นี่อย่าให้ผมต้องมีน้ำโหนะ
น้ำโหนะ คือน้ำอะไรครับ